ในสุดกูเจอเพื่อนสักทีเริ่มจะคมมีดแล้วกระสุนโอ้ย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  อย่าโลกเตหนู อย่าโลกเตเฮียอย่าโลก
ให้มึง
โอ้โหกูล่วงก่อนอีกไอ้เฮีย โอ้ เซ็งว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ยิงกูทั้งกี่นัดเนี่ยไอ้เหี้ยไม่โดน โอ้โหมีปืนสองคนด้วย ไอ้เหี้ยกูถามจริง ตำรวจไม่มาเหรอวะ โอ้โหพวกวันมาไอ้เหี้ย ตำรวจไม่มาแล้ว
ครบเลยเอามึงลงไปเอา เราไปปล่อยเพื่อน
มาดิหนู อยากฟัดอยากวัดใช่ไหม เอาไอ้เหี้ยลืมมาใส่เกาะ ลืมเกาะใส่ยาใส่ ถ้ามึงยิงพลาดอีนี่ตายแน่นอน มาเด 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 นะฮะยิงพลาดซะด้วย มาเด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  ตำรวจมาตำรวจมา นิดเดียว almost นะ almost นะ คือหัวแตกแน่ๆกูจะดูที่กระสุนมึงหมดก่อนแน่ละ มาดิ มาดิมาดิมาดิยิงให้โดนยิงให้มันหน่อยยิงให้มันหน่อย ยิงให้มันหน่อย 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 อ่ะเหลือแค่มึงละทีเนี้ย2 ต่อ 1เอากูไม่ลงหรอก ลงมา นี่กูโมโดน่าเข็ม2นะไอ้สัตว์ เอามาเอามานะเอาช่วยเยอะไอ้เหี้ยเอาช่วยเยอะ เอาช่วยเยอะ เอาช่วยเยอะไอ้เหี้ยมา
มาดิครับ
ฮัลโหลไม่มีใครอยู่ในวอลเลยเหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยหายไปหมดเนี่ย ตายห่าตายโหงกันหมดละมั้งซิกซิกเสาร์อาทิตย์เว้ย
สวัสดีครับอาต
ดีนะบบบ
ี
สวัสดีครับ ฮะมึงลุกมาได้ไงอ่ะ
เล่นไปเพื่อน น็อตถอย
โดนทอนยับยับ
เฮ้ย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 อ้า อ้า มันกูใส่เกราะไม่ได้วะ เออ ไหลยาวไอ้เหี้ย กูใส่เกราะไม่ได้อ่ะ นั่นแน่ไม่โดน ไม่โดนนั่นแน่ เดี๋ยวเจอกู ได้ นั่นแน่หันข้างนี่มึงหันหน้าดิ นอนนานจะได้นะนรก
เดี๋ยวครับมีอาติ
เอ้าไอ้เหี้ยเป็นไรฮะ
เดี๋ยวผมส่งให้พี่แชท ส่งให้ใครอีกอ่ะใครอยากได้โลอีกอ่ะ
พอเปล่าไอ้เหี้ยพอเปล่ายิงกูพอเปล่าไอ้เหี้ย แล้วกูไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่ข้างล่างนี่ โอ้มากันไวเนาะ มึงคิดบนเขามึงจะสู้กูได้เหรอวะไอ้นรก โทษทีโทษทีหลบหนึ่งหลบสองหลบเป็นดิจิตอลไปดิไอ้เหี้ย นึกว่าโรนัลโด ดาวินชีไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหดูพวกมันดูพวกมันไอ้เหี้ยวันนี้วัน JK ของจริงว่ะไอ้เหี้ยหมายถึงวัน JK โดนอะไอ้เหี้ย ของจริง สภาพยังขับรถกิ้งเขาอยู่เลย ไอ้เหี้ย มากันไวเนาะ ไอ้เหี้ย มาอย่างไวอ่ะไอ้เหี้ยมาเป็นล้านอ่ะแบบไวๆเลยอ่ะ เออเพื่อนเราไม่มีเว้ยฮัลโหลมันไม่มีเพื่อนเว้ย ไอ้เหี้ย ฮัลโหล โหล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 
ปีใหม่มานี้พี่ตี๋ได้ไปเที่ยวไหนมั้ยครับ
ไปเที่ยวมาครับไปเที่ยวมา อ๋อมีสี่ชอปเปอร์หลุดเพิ่มอีกหนึ่ง ช่วยไม่ได้ครับอย่างนี้ช่วยไม่ได้ อย่างนี้ช่วยไม่ได้ เล่นแบบตำรวจก็ไม่มี ไอ้ตะกี้มันเรียกตั้งนานแล้ว ตำรวจไม่มีเลย ไม่มีมาสักคนเลย เล่นไม่ได้ครับ โอ้จะเป็นคนตัดโอ้จะใช้เปอร์เซ็นต์ในการตัดสินใจในการทำอะไรอย่าง เวลาอะไรมันมีเปอร์เซ็นต์มากเนี่ยโอ้ก็จะทำแต่อะไรพอไม่มีเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย มันไม่คุ้มค่าในการทำครับเดี๋ยวจะงอมกันเปล่าๆโอเคปะ น้องๆทุกคน คือถ้าไม่มีใครอยู่ในวอลเลยเนี่ยเท่ากับว่าไม่มีคนตัวสำคัญมาเลยเนี่ยทางฝั่งสองสาวทิศกับซิกซิกไม่มีใครระดมพลกันเลยเว้ยมาทำให้เขาสู้เขาไม่ได้เว้ย แต่ไม่ห่วงพี่มาพี่ถ้าเพื่อนเซตนี้เสร็จปุ๊บพี่ก็ไปแล้ว เพราะว่าพี่ไม่ไหววะพี่รู้ตัวละ พี่ปวดแขนแบบ level max อะ กูปวดแขนแบบ level max อะ น้ำมันจะหมดเลยเฮีย มาเลยมา มันจะลงเฮ้ยไอ้เฮีย ไม่เหยียบกูเลยลายนรกนี่
ครับ
มึงมาไปฉลามมึงใช่ไหม เฮียนี่ เฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยหมุนรัวๆเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 ภาพเฮ้ยภาพอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยดูตัวมันดิ เฮ้ยเฮ้ยกูขึ้นมาบนก่อน เป็นเหี้ยอะไรฮะ เป็นเหี้ยอะไรหนึ่ง เป็นเหี้ยอะไรสองเฮ้ยใส่เกาะเฮ้ย เฮ้ย โบ๊ะ เฮ้ย โบ๊ะ มึงลำทำเหี้ยอะไรไอ้หนู เป็นโรคนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย ตัวมึงนะสภาพตัวมึงนะ ไอ้เหี้ยไปหาบอกไปเล่าความภาคภูมิใจให้คนอื่นฟังนะไอ้เหี้ยลำแบบเนี้ย สภาพพวกมึง ที่หลังก็เรียกมาเยอะไอ้เหี้ยเท่านี้ไม่พอหรอก บ้าด้วย น้ำมันกูหมดไอ้เหี้ยทำไงเนี่ย ลำมันชิบหายหมดเลยพวกเหี้ยเนี่ย ไม่มีความคลาสสิกอยู่ในประเทศแล้วไอ้เหี้ย ฮัลโหลได้บัตรยัง ฮัลโหลแจ็ค
ยังผมกำลังจะไปเอารถ
พี่โดนโคอีไล่อยู่เนี่ยแล้วพี่เพิ่งเก็บมันไป2
อ่าอ่า
คนหมดแล้วตอนเนี้ยน่าจะเอาบัตรได้แล้วแต่ตู้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
มึงให้กูไปรับไหมเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
อ่าอ่า ไปเองเจอกันเลเวลล่างอ่ะไอ้เลเวลนู่นอ่ะเลเวลนอกเมืองอ่ะ
ก็กูอยู่เลเวลนอกเมืองแล้วเนี่ย
ผมไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
รอก่อนเลยก็ได้พริกอ่ะเออ
จังไหนวะเนี่ยอ๋อนี่แก
ครับ
มึงเก็บพวกมึงไป2 คนเองนะเว้ยมึงมาลงมาเนี่ยมึงลงมามึงลงมากูกำลังบ้าอยู่เนี่ย
ลงแล้วครับลงแล้วครับ
มาดิมึงก็ลงดิ
ลงแล้ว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 
เยอะไอ้เหี้ยกูไม่ลงอ่ะก็มึงลงเยอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่อยากแก้แค้นนะเว้ยไอ้เหี้ยลำอ่ะเห็นปะทุกคนเห็นไอ้เหี้ยลำปะขับวิชั่นมาจะแก้แค้นนะเว้ยดูดิอับอายกับจีน่าไปหนึ่งช็อตแล้วจะแก้แค้นนะเว้ย
สู้สู้ครับพี่ชาย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลำ ขอบคุณครับศิวกรครับ100 ดาวครับเจอสุขเจอสุขครับอายุมากกว่ายืนครับเลยครับแล้วผม ฮัลโหล ฮัลโหลมึงห้ามไปเอาบัตรเด็ดขาดเลยนะไอ้เหี้ย
มันมาเต็มเลยอาตี๋
อยู่ตลอดเลยไอ้เหี้ย
ถ้าไม่เล่นดักนี้เดี๋ยวเราก็เล่นดักมาไง
ไอ้เหี้ยมึงไปเอาในเมืองเนี่ยมั้งเราโซนพี่ไปขับดูในเมืองให้
ได้ผมเข้าเมืองผมกำลังเข้าเมืองผมกำลังเข้าเมือง
เออ
ตีอยู่หน้าบ้านแซด
มึงจะตกใจทำไมคนไม่ใช่ผีเหี้ยไอ้เหี้ยแชง เจ๊จีนี่เป็นเจ๊ สภาพไอ้เหี้ยรถมึงตามกูได้เปล่าตามนั้นแหละ ไม่ได้เก่ง <laughs> มันเอาเพื่อนมาล่อเว้ยมันจะให้อัวไปช่วยเพื่อนเว้ยมันแผนมันก็คือมันอุ้มเพื่อนใช่ไหม แป๊บนึงกูปวด มันอุ้มเพื่อนใช่ไหมมันจะเอาเพื่อนอ่ะ มันเอาศพเพื่อนเราอ่ะไปกดเคสแถวบ้านแถวที่เราอยู่ แล้วให้เราออกมาช่วยเว้ยพอออกมาช่วยปุ๊บมันก็จะวอเรียกเพื่อนมาสมทบเพื่อได้อีกหนึ่งศพเข้าใจปะเข้าใจอารมณ์ปะมันเป็นแบบนั้น สูตรเป็นแบบนั้น เว้ยเหี้ยเนี่ย แผนแบบเด็กน้อยอ่ะ คิดกูโง่มากมั้งไอ้เหี้ย กูเด็ก2 ขวบมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย ได้ปะนี่วันนี้ไม่ได้พี่ตัวจริงเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูขอดูก่อนดิกูเจอตัวปลอมมาเยอะละ ไอ้กรวิทย์ลีเดกเกอร์เนี่ยตัวจริงปะเนี่ย แป๊บนึงกูดูก่อนดิ ตัวจริงตัวปลอมมาทุกคน ถ้าเป็นเพื่อนอ่ะตัวจริง ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย ถ้าไม่ขึ้นติดตามเฉยๆเนี่ยไม่ใช่แล้ว พี่เอฟตัวจริงคือต้องไปขึ้นว่าเป็นเพื่อนดิวะ ตัวปลอมไอ้เหี้ย ได้ไอ้เหี้ยนี่หาปลอมพี่กูแน่เอ๊ะ หาปลอมพี่กูแน่นรก
ใจผมสลากละมุง
สลากคือที่อะไรวะ ใจผมขาดเสลดแล้วฮะมึง ไม่ถ้าตัวจริงถ้าตัวจริงมันจะขึ้นว่าไอ้นี่ไว้ ขึ้นว่าเป็นเพื่อนอ่ะ อยู่ปะใช่ปะพวกมันปะอ๋อไม่ใช่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคลียร์แปลกๆว่ะว่าเหม็นแปลกๆว่ะทุกคน เหม็นแปลกๆว่ะแบบโล่งๆแปลกๆอ่ะ ไอ้แจ็คแจ็คอยู่ในวอลปะแจ็ค แจ็คอยู่ในวอลปะ ไอ้เหี้ยโล่งแปลกๆกูไม่กูเลยยังเหม็นเลยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย เหม็นอึบอ่ะไอ้เหี้ยกลิ่นแบบลาเวนเดอร์เลยอ่ะ ฮัลโหลมึงเข้าวอดิมึงเข้าวอดิ
ว่าไงว่าไง
มึงไม่เข้าวออ่ะ วออ่ะเข้าวอ
วอเนี่ยผมอยู่ในวอเรียกดิเรียกดิ
สู้ๆครับ
โหลโหล โหลโหลแจ็ค
รอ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 
แจ็คเออไอ้เหี้ยกูเรียกมึงตั้งนานไม่มา
อะ ในเมืองก็มีเหรอ
ในเมืองโล่งแบบโล่งแบบโล่งเหม็นๆน่ะ แต่ถ้ามึงใช้เวลาเสี้ยววินาทีมาเอาอ่ะได้เว้ย ทำได้ตอนเนี้ย
คนเลยผมไปน้องชายผมอะน้องโชคอะ
น้องโชคใช่ไหม คือกูอย่างบ้าวันเนี้ยกูโดนลุมแบบทุกรอบแต่กูเก็บหมดทุกรอบอ่ะไอ้เหี้ยโคตรบ้า
โล่งแบบเหม็นๆเหรอเป็นไงวะโล่งแบบเหม็น
เออมันโล่งแบบเหม็นๆน่ะมึงก็น่าจะรู้นะคำว่าเหม็นๆของพี่อ่ะ คือมันโล่งแบบกลิ่น
ๆอ๋อ
สวัสดีครับเราหรือเศร้าครับกินข้าวอิ่มไหม
ตัวๆ
เหมือนไม้มันจะจากผมไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกได้
ใส่ใจแต่ก็ลืมรู้จักไหมมันเกิลก็แพ้ไม่มีข้อแม้สำหรับเขา
<laughs> ไม่จากไม่จากไม่จากตอนนี้ไม่มีใครเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วแจ็คแจ็คมันเพิ่งเลี้ยวเข้าไปเลยเว้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันไปดักแล้วมันไปดักแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมา
ผมไปถึงพอดีแหละเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยอย่างเหม็นน่ะเหม็นอึบอึบอ่ะ เดี๋ยวมา20 ดาวครับมึงใส่ดาว50 ดาวครับ
ไปนอกเมืองได้ปะ
สวัสดีครับพี่ชาย
นอกเมืองไปไม่ได้เคสเพื่อนเราอยู่นอกเมืองหมดเลยมันเอาเพื่อนเราไปนอกเมืองเพื่อให้เราไปช่วยไงคิดว่ามันแบบกลับไม่ทันแต่จริงๆแล้วพวกมันอยู่เต็มนอกเมืองเลยไง เนี่ยพวกมันมาหมดเลยเว้ยพวกมันมาหมดเลยเว้ยพวกมันมาหมดเลยเว้ยสองสามคันแล้วตอนนี้
บ้านนี่เหม็นๆเลยวะ
ใจผมหมุนอุ้ยปุ้ยห้ามุง
ขอบคุณพิมพ์ชนกครับ20ดาวครับใจผมหมุนอุ้ยปุ้ย
เหม็นเหม็นกูยังชอบ
<laughs> หมุนหมุนอุ้ยปุ้ยว่าอะไรวะ เหม็นอุ้ยปุ้ยอ่ะ แบบมันเลเบลมันเหม็นอุ้ยปุ้ยเลยอะแจ็ค
ก็เลยเบลมี10ที่มันไม่ไปดักกู10ที่เลยเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่ตีครับผมติดโควิดต้องทำไงครับ
ทำใจฮะ
กลิ่นเหม็นๆว่าไม้ผมมันจะแบบน่าจะเน่าไปแล้ววันนั้นน่าต้องหักทิ้งว่ะน่าต้องตีใหม่ว่ะ
เลิกได้เลิกครับติดโควิดเนี่ยเลิกได้เลิก ปวดฉี่วะ
ไปยังอาติมันออกไปยัง
ไม่ออกไอ้เหี้ยแหมมึงจะทำอย่างนั้นมันมึงจะรู้ว่ามันจะออกให้มึงอะไอ้เหี้ย ทั้งวันจะไม่ยังได้มึงพูดอย่างเงี้ยได้อะ
โคตรเลยนะอาติไอ้ไปรับไอ้บอโคดิอาติไปรับไอ้บอโคดิ
มันไม่ได้ส่งจีมาเลยเว้ยบี้จะไปรับไอ้ก๊อตอีก5 ทีเนี่ย
จำชื่อเคสนี้ไว้ก่อนนะ เคสนี้ล่าสุดไปนะแล้วถ้ามันมีเคสมาเพิ่มอ่ะแสดงว่าผมไปนะ
เริ่มจากคมมีดและก็กระสุนบอกว่ากูรีบกูอยากจะนอนหลุม คือถ้ามันเห็นกูในแบบเนี้ยคือแม่งเหม็นจัดเลยเว้ยเพราะว่าตรงนี้ก็บังตรงนี้ใช่ปะแล้วไม่คงไม่มีใครมาเหล่ทางซ้ายหรอกเว้ย ยกเว้นแต่ว่ามันจะหิวแบบ เกินหน้าเกินตาไอ้เหี้ย มันอยู่กันเว้ยมันดูเดี๋ยวมันเข้ากันลืมลืมลืมไม่ใช่เลเบล ระวังครับ ผมระวังครับเจอสุดเจอสุดครับอายุมากกว่าอยู่ครับแล้วมือแล้วผม
บอกฝันดีหน่อยพี่
ฝันดีครับน้องชาย หลับสบายสบายเด้อไม่ต้องห่วงทางนี้ หลับสนิทเด้อต่อทั้งคืน โซฟีแบบกระชับ ปอปอเหรอวะไอ้เหี้ยเสมอ0-0เฉย ที่จริงอินเตอร์ต้องต่อ 0.5 นะเนี่ยไอ้เหี้ย1512 ขอบคุณพีรพงศ์ครับ50 ดาวครับ
นี้ผมติดโควิดเพื่อเอาเงินไปซื้อคอมมาเล่นเลยนะ
อาตี๋ผมรอดละผมเอาบัตรสองคนกับโชคละ
พี่ตี ครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โคอีดัก แต่ว่ามันมาคนเดียวไงมันมีปืนกระบอกเดียวไงมันโง่ไม่ยิงผมไงผมเดินชิวจัดอะเดินอยู่รันเวย์อะ
รันเวย์คืออะไรวะ
รันเวย์รันเวย์ไม่รู้จักเหรอ
ดีครับอาตี๋
1570 1570
หายม็อกไก่ก๊อตอะสองคนนั้นอะไอ้มโหฬารอีกจะออกแล้วใช่ปะ
ไอเป็ดเป็ดด้วยไอเป็ดไอเป็ดไอเออไอเป็ดโมโหลาน คือจะช่วยได้หลายเคสเลยเว้ยแต่แม่งแบบเพื่อนมาแบบไวมากอะไอ้เพื่อนมันอะ พร้อมอะ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง